ร้อยไหมมา โอ้โห บอกอยู่ได้สิบปีอยู่ได้สามเดือน ปิ่นเกล้าเนี่ย เข็ดเลยค่ะ แพงด้วย ทำมาวันแรกสวย เออหน้าเรียวชอบ บ๊อบ พี่ก็ไม่รู้นะเป็นเพราะอะไรทำไมมันโอ้โหมันมันคืนไวมากเลยอะ แล้วแพงด้วย เจ็บค่ะเจ็บบวมด้วยเขียวแบบม่วงเลยอะพี่ทำมาสองครั้งนะร้อยไหมอะพี่ร้อยอีกสักอีกสักหน่อยได้ไหมพออีกสักหน่อยนี่กลายเป็นหกกลายเป็นแบบราคาสูงเลย ดึงหน้าไปแล้วดึงมาแข็งๆทำมาปูเป็นสิบปีแล้วนะ
สิบกว่าปี
ใช่อ่ะ ทำมาแล้วมันก็ดูแก่น้อยลงหน่อย
เป็นไงบ้างครับ
ใช่ผิดกันเลยค่ะ
มีอะไรที่แตกต่างไป
ต่างเยอะเลย <laughs> หางตา เอ่อโหนกแก้มแล้วก็เหนียงแล้วก็คอ เยอะเยอะ แล้วก็พอทำมาแล้วจมูกก็โด่งขึ้นลาก่อนนะคะคนแก่
ฉลาดสวย ต้องดรเซปิง